ก็วันนี้มาเล่นเกม ROV กันนะครับวันนี้มาเล่นก็มาแล้วครับตอนนี้ใครที่เล่น ROV เป็นครับตอนนี้ผม rank Platinum V แล้วนะฮะ เล่นไม่หมดปกตินะครับแบบสามสามครับ อ่าแล้วก็เข้ามาเลยครับ และผมจะสอนวิธีเล่นนะครับให้กดเตรียมพร้อม แล้วคุณก็จะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับที่คุณได้มา เลือกอันนี้ไอ้อย่างเทพ ตัวนี้แหละครับที่ผมใช้ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ใช้แต่ว่า ใช้ บางครั้งแต่ตัวเนี้ยผมใช้แบบแบบโหดมากมาก คลิกซี่กดซี่คลิกซี่ คิวก็อตเราได้เราใช้คิวก็อตนะครับ
พยายามข้ามถนน แต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่า
แล้วเราจะใช้ skill heal ไว้นะครับ
ว่าสัญญาณทางม้าลายจะเป็นสีเขียวเมื่อไหร่
heal
จนเขาคิดจะข้ามแต่ก็ไม่มีใครหยุดเขาไว้ ผู้คนสัญจรบริเวณนั้นก็ได้แต่มองเขาไม่มีใครเข้าไปช่วย
เออเดี๋ยวเราก็จะ
ฟ้าผู้มีเมตตามาโปรดเธอได้มองชายหนุ่มคนนี้
เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่
ใจ
สามดูครับตัวละครนี้อยู่ในน้ำแต่มันเดินบนดกบนบกนะครับ ให้เชื่อทุกคนดูนะครับ
แต่เธอจะหา
นี่อาเรนเอมิลี่เอมมี่แล้วก็
มันเป็นแค่เพียงการทดสอบ
คิวก็อตนะครับ
เขาบ้างถ้าเกิดเขาตาบอด
โล่ไก่กามากเลยเพิ่งเล่น ส่วนใหญ่พวกเน็ตเร็วมันจะเล่นไม่ค่อยเก่ง ซาตานนี่น่าจะเล่นเก่งดูแล้วโหด แล้วก็เทลด้วยนะครับ เฮ้ยทำไมใช้เหมือนกันนะ ต้องดูที่โล่มันด้วยนะครับว่าเขาใช้ได้ไปหรือเปล่า เทลอนาสุช้ามาก มามา เราจะอัพตัวที่แพงก่อนเสมอ เพราะเรายังไม่ได้เปรียบเดี๋ยวเราเข้าไปฟาร์มในป่ากันก่อน นี่คือที่เกิดของไฮด้านะครับเวลาตีเราจะได้ลมหายใจมันก่อน และอีกอย่างนะครับเราก็อ่าแล้วตอนนี้ รอบัฟเกิดนั่นไงมาแล้ว ปุ้ม มาฟาร์มกันก่อน วิธีการจะเพิ่มเลเวลนะครับทุกคนเห็นหรือเปล่าครับ ว่า ทุกคนเห็นหรือเปล่าครับว่ามันจะมีสามอยู่ข้างหน้าเลือดของผมนะครับนั่นก็คือเลเวลนะครับ ถ้าเลเวลสิบห้าคือเลเวลตันนะครับ ดอมดอมินิกโซลันกี้ฮิวก่อน ดีไว้ เอ้ย มันเก่ง มันเก๋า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  มันเก๋ามันเก๋า ลุย ลุยปัง ช่วยเพื่อนหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยทวงเวลาให้ว้าฉันตาก ไอ้ที่โลสุดไม่เป็นไรเอาไหม สู้ อุ้ย double kill เลยเหรอ เดี๋ยวไปตีให้ได้กันนะครับเราจะได้ลมหายใจมังกรมานะ
มาเร็วๆแก้เสื้อผ้าออกมา
แล้วหลังจากนั้นครับแล้วเขาก็จะได้
แก้
เราจะได้ลมหายใจมังกรมา เออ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  แป้ง ได้แล้วได้แล้ว โอ้ นี่ไว้ ตุ้มแตกแตกหนึ่งแตกสองแตกสามอเลนอเลนอเลนเขาหลังยิง อเลน นี่ก็ตายเยอะที่สุดเลยนะ ที่เราสุดแล้ว เราก็มาช่วยเพื่อนๆเล่นเฉยๆนะครับเราเล่นแบบ ชิวๆว้า ไว้ อืม
แก้กางเกงออกมา
ปูมเบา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 หวานเบาหวานแตก
แก้กางเกงออกมา
หนีก่อนเบาหวานไม่ไหวเบาหวาน สิบฮิวฮิวอีก ไปตีให้ได้กันจ้า โอ้ตั้งตั้ง อือ ลาฮิมสเตอร์ลิงดูซัมเบล เซมา ตูม Enemy on slide ไป
ห้องนั้นยังไม่อาบน้ำ
เอ็งฟิก
เออคุณแม่ไม่เปิด
ปื้ม
โต๊ะ เอากุญแจไปเปิดนะ
ตู เออ Shut down.
มือเข่าเธอล้างหรือยังจะขึ้นไปเนี่ย ไปล้างมือล้างเข่าให้สะอาดก่อน ก็ไป
ต้องไปล้างด้านบน
ไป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 ล้างเลยเอาโทรศัพท์บ้าง
มามันมาสามมันมาสามเรารู้เขามีสอง อืม เพิ่ม damage ปุ๊บปุ๊บ เพิ่ม damage เฉยๆ ไฮด้าไฮด้า ไฮด้าต้องเป็นของฉัน ชนะ ครั้งแรก Victory ต่อไปนะครับเราจะไปเล่นตัวที่ชื่อตัวละครที่ชื่อว่าอาเรนนะครับ เดี๋ยวเราไปใช้ตัวละครที่ชื่อว่าอาเรนกันเลยนะครับ นี่ this one Jack มาแล้ว เดี๋ยว มาอาเลนชัวชัว ตัวละครที่ชื่อว่าอาเรนครับ ไข่ หิวแล้วครับ หิวแล้ว แรงไก่กามากเลยอะโลไก่กา โลไก่กาเกิน ไปกัน เลย ข้ามีพลังฟื้นคืนชีพ โอ้ หิวไม่ไหวปุ๊บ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 โอ้ยแตกแตก โอ้ย รีบบุก เร็วๆรีบจบให้ให้ดูให้ดู รีบจบให้ดู ว่ามันเป็นแบบไงมันมามา มาไม่เป็นไร มาทำไม คุณมาทำไมคุณมาทำไมคุณมา คุณมาทำไมมา ขี่ ขี่แล้วใส่เต็มแม็กปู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  ปูตูม เลือดน้อยแต่เอาไว้นะครับนอนๆ ตูมบอกแล้ว รีบรีบจบ รีบออกรีบออกรีบออก โอ้เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยใช้ผิดใช้ผิด skill ผิดพลาดตลอดชีวิต
กินข้าวใส่ใจ
เดี๋ยวเข้าไปสิงแล้วต่อด้วย combo หนึ่งหรือ combo สอง
กินข้าวไปอีหยัง
โม เลยไว้ มี skill รีไว้ฉันมี skill รีไว้ เออฉันดักไว้อยู่ไม่ให้เอาไม่ ไปลุกไปลุกไปทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามาห้ามพี่นะพี่เป็นยอด พี่เป็นเทพเจ้าที่ชื่อว่ากรัช ฮิว เออเออเออมันผิดมันผิดเหลี่ยม แป้งแป้งอุ้ยรีไว้ แป้ง สิง ฟาดฟัน เอาย เอามาก่อนเอามาก่อน เดี๋ยวดู เปิดร่างโปแล้วเดี๋ยวเปิดร่างโป เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดร่างโป ตูมเลื่อนน้อยไม่เป็นไรเปิดร่างโปยังไม่ได้ รู้นะว่าแอบในพุ่มไม้ฉันแอบตรง มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเวลาสวน เวลาสวนมีน้อย ทำให้ ได้ นี่ไว้ เอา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 เป็นไง โชดโชจริงนะ คลิปเองก็มาเรื่อยเลยนะ โอกาสฉันจัดการบ้างที่ ปัง ชนะเลย Victory วิตอเรียอดัม ก็คนมันเต็งกับคำว่านอน เดี๋ยวไปรันเล้งดีกว่าเดี๋ยวไปดันเล้งเดี๋ยวไปดันเล้ง ไปดันเล้งกันเถอะไม่ดีซึ่งได้แต่เจนดันเล้งได้เลย ดันเล้งได้ได้ มา ดันได้ไหม มาน้ำบาสากัน What I got is what I got by And it's what I got, it's what it's what กด กด กดเตรียมพร้อม สาบ ไอ้ยาสบาย ยาดยาสมอยไว้ ยาด ไม่ ชอบ มี คนผู้ฟังได้ทำขึ้นมา เออไม่ได้ไม่ได้รอได้การ is right What is the light down the gun เซนิส
เป็นอะไรอ่ะกินข้าวกับอะไร กินข้าวกับอะไร
หรือว่าอเลน อุ้ยจงหย่อนเราไปอ่ะ ไม่หนุกเลยไม่หนุกเลย เอา เอา ตึง หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอเลนมาแล้วอเลนสุดหล่ออเลนสุดตึงอเลนตบผู้กันได้ เน็ตเราออกนำคนแรกเลย หรือว่าคิกซี่นอนนำคนแรก ทศวีขุนพลรุจิวัฒน์ชัยนนท์ณัฐกิจกุลชัยเอ๊ะ ไม่รู้เรื่องไง อู้ เลเลน่าเหรอ ว่า ทศวีขุนพลรุจิวัฒน์ชัยนนท์ณัฐกิจกุลชัย กิตนะ อ่านกิตนะสาร กิตนะอเล็กซ์ปาริลา ก็ไม่ได้กับผมไปเกี่ยวได้ มาแล้ว สวีของคุณ ชัย โอ้ย อืม เอ้ย แตกเลยฉัน ฉันทำอะไรผิดนี้
นิววันนี้เล่นแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องอ่านหนังสือแล้ว
อืม ตสวีกุนกงตุติวัตยนนตติตไตต ปูม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาเรื่องเหรอ เอา ทงสังเวโคมะ โอ้ย I show meat. I so much my friend ใจ ใจยัด หมาหมาเมื่อไรจะทันกับพ่อเนี่ย
โอ้ยขอนั่งบ้างเถอะ หมาก็เหนื่อยเหมือนกันเป็นเหมือนกันเนี่ยหมาจะ ทำไมอ่ะ หมาเหนื่อยจะตาย ไม่เหนื่อยมากเลยลีโอรู้ไหม โอ้หมาม่าไม่เหนื่อยเหรอลีโอ
อันนี้กินข้าว
อืม
อุ้ย
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด ความทรงจำกลับมาให้ได้
โอ้มองเห็นไหมน่ะ ตาเสียลูก
อย่างตึงนั้นนั้น
โยผัดหมูสามชั้นกับอะไร
อะไร
ผัดหมูสามชั้นเหรอ
มาม่ามาม่าจะทำหมูสามชั้นให้หน่อย
ไม่หนูจะกินอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เอา จะกินอะไรบอกผัดผักไหมล่ะ
มาผัดกะเพราหมูสามชั้นได้ไหม
ผัดกะเพรา
หมูสามชั้น
กะเพราไม่ได้ซื้อมาเลย ผัด ผัดหัวหอมใหญ่นั่นเหรอ
ก็ได้ก็ได้
กับผัดพริกนะเนาะ
อืมอืมอืม
เห็นไหมเขากินแล้ว
เจ้ แค่นี้ครับ